คุณเคยคิดไหมว่าเพียงคำพูดของเด็กชายคนหนึ่งจะทำให้ชีวิตมหาเศรษฐีหญิงพลิกผัน แค่เสียงเล็กๆแต่ชัดเจนทำให้หัวใจแข็งที่สุดต้องสั่น เงียบหน่อย พวกเขากำลังฟังอยู่ ทุกสายตาทุกความลับถูกจับตามองอยู่ในพริบตาเดียว คุณจะทำอย่างไร ถ้าความมั่งคั่งและอำนาจของคุณไม่สามารถปกป้องคุณได้ เรื่องราวนี้จะพาคุณเข้าสู่ความลึกลับและความน่ากลัวที่เหนือจินตนาการ คุณกล้าฟังจนจบหรือไม่ มหานครสีทองส่องแสงจ้าในยามเย็น แสงแดดสะท้อนบนกระจกสูงระยับของตึกใหญ่ เสียงรถยนต์หรูวิ่งผ่านถนนกว้าง หญิงสาวสูงศักดิ์ในชุดเรียบหรูยืนอยู่หน้าร้านกาแฟ สายตาเธอจับจ้องไปยังเด็กชายตัวเล็กที่ยืนอยู่ตรงฟุตบาท เด็กชายสวมเสื้อผ้าขาดุงริ่งรองเท้าหายไปข้างหนึ่ง เขาจ้องเธอด้วยดวงตาแหลมคม ลมหายใจของหญิงสาวเริ่มติดขัดรู้สึกถึงความร้อนรุ่มในอก เธอก้าวเข้าไปใกล้แต่เด็กชายทำท่าจะวิ่งหนี ทันใดนั้นเสียงเล็กๆแต่ชัดเจนก้องขึ้น เงียบหน่อย พวกเขากำลังฟังอยู่ หญิงสาวชะงักมือของเธอสั่นเล็กน้อย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ลมพัดแรงจนกระโปรงของเธอปลิว เสียงรถยนต์และผู้คนรอบตัวเงียบลงอย่างน่าขนลุก เด็กชายจ้องตรงมาที่เธออีกครั้งราวกับรู้ทุกความลับของเธอ เหงื่อเย็นไหลตามขมับ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก สายตาของเขาส่งพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เธออยากพูดแต่เสียงเธอติดขัด และทันใดนั้นความเงียบรอบตัวเหมือนถูกดูดกลืนไป หญิงสาวรู้สึกว่าผนังร้านกาแฟยืดออกจนสูงลิบ กลิ่นกาแฟหอมปนฝุ่นถนนทำให้หัวหมุน เด็กชายก้าวเข้าใกล้ช้าๆแต่สายตายังคงไม่ละจากเธอ ทุกก้าวของเขาดูหนักอึ้งเหมือนเอาแรงทั้งหมดมาจากความโกรธและความกลัว หญิงสาวก้าวถอยหลังมือต้องจับขอบโต๊ะเพื่อประคองตัว หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงเอง ฝูงคนเดินผ่านไม่เห็นอะไรผิดปกติแต่เธอกลับรู้สึกว่าทุกคู่ตาจ้องมาที่เธอ ลมหายใจของเด็กชายร้อนราวกับลมจากเตาไฟ เขาเอื้อมมือไปชี้ตรงหน้าเธอชี้ด้วยนิ้วสั่นสะท้าน และพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน คุณรู้ไหมว่าพวกเขาฟังทุกคำที่คุณพูด คำพูดนั้นเหมือนมีเสียงสะท้อนอยู่ในหัวหญิงสาว ความกลัวจับจ้องทุกอณูร่างกาย มือเธอสั่นจนเกือบหล่นแก้วกาแฟ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือน แสงแดดบนกระจกสลัวลงเหมือนโลกทั้งใบหดเล็กลง เสียงหัวใจของเธอดังก้องจนกลบเสียงเด็กชาย และทันใดนั้นเด็กชายย่อตัวลงเหมือนเตรียมจะกระโจน สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำเตือนและความลับที่เธอไม่เข้าใจ หญิงสาวรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะพลิกกลับหัว ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอและเสียงหัวใจเต้นรัวของเด็กชาย เขาเอ่ยเสียงเบาอีกครั้ง ถ้าคุณไม่ฟัง คุณจะเสียทุกอย่าง คำพูดนั้นเหมือนมีแรงดึงดูดมืดมนอทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมลึกไม่มีวันขึ้นมา และก่อนที่เธอจะได้ตั้งตัว เด็กชายก็ยืนตรงหน้าเธอเต็มความสูง ใบหน้าของเขาเข้มขรึมเหมือนผู้ใหญ่เกินวัย ดวงตาเหมือนมองทะลุเข้าไปในหัวใจของหญิงสาว ทุกคำพูดทุกความคิดราวกับถูกอ่านออกหมด ลมเย็นพัดเข้ามาจากซอกตึกทำให้ขนแขนเธอชูชัน รอบตัวเงียบสนิทจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน เด็กชายยกมือขึ้นเหมือนกำลังชี้อะไรบางอย่างที่เธอไม่เห็น เสียงในหัวของเธอเริ่มสับสนเหมือนมีเสียงอีกเสียงหนึ่งกระซิบข้างหู คุณกำลังถูกจับตามอง คำพูดนั้นแหลมคมกว่ามีดเธอรู้สึกถึงความอึดอัดราวกับถูกพันธนาการ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวตึกสูงเหมือนจะพิงเข้ามาใกล้ แสงแดดสาดเข้าตาเหมือนมีมือปิดบังบางอย่าง หญิงสาวพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้ากลับจมลงในพื้นเหมือนทรายเหนียว เด็กชายยิ้มบางๆแต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น มันเย็นชาและเต็มไปด้วยคำเตือน เขาก้าวเข้ามาใกล้จนแทบชิดหน้าเธอ น้ำเสียงของเขาเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง ทุกอย่างที่คุณถือกำลังจะหายไป หัวใจเธอสั่นจนเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆเหงื่อเย็นไหลลงคอและหลัง สายตาของเธอสับสนระหว่างความหวาดกลัวและความอยากหนี เด็กชายยื่นมือไปจับข้อมือเธอเบาๆ แต่พลังที่ออกมาจากเขาเหมือนจะล็อกทุกความคิดของเธอ หญิงสาวรู้สึกตัวช้าๆเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ทุกสิ่งรอบตัวพร่าเลือนและบิดเบี้ยว เสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของเธอและเด็กชาย เขากระซิบใกล้ใบหูเธอ ถ้าคุณไม่ฟังทุกอย่างจะหายไปทันที และทันใดนั้นโลกภายนอกเหมือนหยุดหมุนหญิงสาวยืนค้างในความมืดมิดของความหวาดกลัว เธอไม่รู้ว่าจะหายใจหรือจะขยับไปทางไหน ทุกความมั่นใจและความมั่งคั่งที่เคยมีเริ่มละลายหายไปเหมือนควัน เด็กชายยังคงจ้องเธอด้วยสายตาที่เธอไม่เคยเห็นใครมีมาก่อน และความรู้สึกเย็นยะเยือกเริ่มไหลเข้าสู่ทุกอณูร่างกาย เธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังหดเล็กลง โลกทั้งใบกำลังหดเล็กลงรอบตัวหญิงสาว เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาเหมือนอยู่ไกลสุดขอบฟ้า ลมหายใจของเธอติดขัดราวกับมีใครบีบหน้าอก เด็กชายยังคงยืนตรงหน้าดวงตาของเขาเหมือนลึกจนมองไม่เห็นขอบเขต แสงแดดที่สาดกระทบผนังตึกกลายเป็นเงาดำยาวที่คล้ายมือยื่นมาจับเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เหงื่อไหลหยดลงตามคอและหลังเธอสั่นทั้งตัว เด็กชายยกมือชี้ไปที่กระจกหน้าร้าน และหญิงสาวเห็นภาพสะท้อนแต่ไม่ใช่เงาของเธอเอง มันเป็นเงาที่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนหน้าตาเป็นใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก ดวงตานั้นมองมาที่เธอด้วยความเจ้าเล่ห์และเย็นชาจนขนลุก หญิงสาวอยากถอยแต่เท้ากลับยึดติดกับพื้นเหมือนถูกตรึงไว้ เด็กชายยื่นหน้าเข้าใกล้กระซิบเสียงต่ำ ทุกความลับทุกการกระทำของคุณอยู่ตรงนี้หมดแล้ว คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบคอ เสียงหัวใจตัวเองดังชัดเหมือนกลองใหญ่กึกก้อง สายตาเธอสั่นไหวพยายามมองไปรอบๆแต่ทุกอย่างรอบตัวเบลอเหมือนฝันร้าย ลมหายใจของเด็กชายเย็นเฉียบไหลผ่านใบหน้า ทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอณูร่างกายถูกแช่แข็ง ในหัวเต็มไปด้วยคำถามและความกลัว คุณพร้อมจะสูญเสียทุกอย่างหรือยัง หญิงสาวพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เด็กชายยิ้มบางๆอย่างเย็นชาและเต็มไปด้วยพลัง แสงรอบตัวเริ่มหมุนวนเหมือนโลกกำลังพลิกกลับหัว เสียงของฝูงคนและรถยนต์กลายเป็นเสียงแผ่วเบาและผิดธรรมชาติ และทันใดนั้น เงาดำจากกระจกเริ่มคลายตัวออกมาเคลื่อนเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เหงื่อเย็นไหลเต็มร่างร่างกายเริ่มอ่อนแรงเหมือนจะล้มคว่ำ เด็กชายยืนตรงหน้าสายตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว และเสียงกระซิบสุดท้ายดังก้องในหัว คุณไม่มีทางหนี พวกเขากำลังมองอยู่ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวเข้าใกล้จนเกือบจะกลืนเธอไว้ และร่างของเธอเริ่มจมลงในความมืดมิดที่เด็กชายสร้างขึ้น ร่างของเธอจมลงไปในความมืดมันหนาทึบเหมือนน้ำหนักที่ทับทุกอณูร่างกาย เสียงรอบตัวหายไปหมดเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวและลมหายใจของเด็กชาย หญิงสาวพยายามส่งเสียงแต่ปากกลับไร้เสียง เธอพยายามก้าวขาแต่พื้นเหมือนกลืนเท้าของเธอไป เด็กชายยืนสงบนิ่งแต่พลังที่ออกมาจากเขารุนแรงจนทุกสิ่งสั่นไหว รอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวแสงและเงาสลับกันจนเธอไม่สามารถแยกออก ภาพสะท้อนในกระจกยังคงเปลี่ยนรูปร่างเป็นใบหน้าของผู้คนที่เธอเคยคิดว่าไว้ใจ ทุกสายตาจ้องมาที่เธอราวกับเฝ้าตัดสินทุกความผิดและความลับ หัวใจของเธอเต้นรัวจนเจ็บไปทั่วอก ลมหายใจร้อนจากเด็กชายปะทะใบหน้าทำให้เธอรู้สึกเหมือนลอยขึ้นแต่ถูกดึงลงในเวลาเดียวกัน เสียงกระซิบของเขาดังก้องในหัว คุณไม่สามารถซ่อนตัว ไม่มีใครช่วยคุณได้ หญิงสาวรู้สึกตัวเริ่มสั่นทั้งตัวร่างกายไร้แรง ทุกความมั่นใจที่เคยมีและความมั่งคั่งที่เธอภูมิใจเริ่มละลายหายไป ร่างของเธอเหมือนถูกแรงมืดดูดเข้าไปในกระจก เธอเห็นภาพอดีตของตัวเองและความลับที่เธอไม่เคยเปิดเผย ทุกความผิดพลาดทุกคำโกหกทุกการกระทำลับปรากฏขึ้นชัดเจน เด็กชายยื่นมือออกมาช้าๆราวกับจะสัมผัสหัวใจของเธอ พลังเย็นเยือกนั้นล้อมรอบทุกอณูร่างกาย หญิงสาวร้องเงียบๆแต่เสียงไม่หลุดออกมา โลกทั้งใบรอบตัวบิดเบี้ยวเหมือนกำลังละลาย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัว และในขณะที่ร่างของเธอใกล้จะถูกกลืนเข้าไปในความมืด เด็กชายยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนแทบชิดขอบตา และกระซิบเสียงต่ำที่สุดแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกอย่างของคุณอยู่ในมือฉันแล้ว หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ลมหายใจของเธอขาดหาย และความมืดเริ่มกลืนกินเธอทั้งหมด หญิงสาวรู้สึกถึงความมืดที่กำลังโอบกอดร่างเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดแต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังก้องเบาๆ เป็นเสียงของเด็กชายแต่ครั้งนี้อ่อนโยนและไม่รุนแรงเหมือนก่อน บางครั้งความลับไม่จำเป็นต้องทำร้ายเรา ความมืดรอบตัวเริ่มจางลงแสงอ่อนๆสาดส่องเข้ามา หญิงสาวหายใจลึกรู้สึกถึงแรงชีวิตกลับคืนมาทีละน้อย เด็กชายยิ้มเล็กๆแล้วก้าวถอยไป ร่างของเธอเริ่มกลับคืนสู่โลกจริงอีกครั้ง กระจกหน้าร้านสะท้อนภาพเธอเองแต่รอบตัวสงบและเงียบ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เธอรู้สึกเปลี่ยนไป ความกลัวและความตื่นเต้นยังอยู่แต่กลับกลายเป็นบทเรียน เธอเข้าใจแล้วว่าความมั่งคั่งและความภาคภูมิใจไม่สามารถปกป้องจากความจริงได้ เด็กชายมองเธอครั้งสุดท้ายก่อนจะหายลับไปท่ามกลางฝูงคน หญิงสาวยืนสงบนิ่งสูดลมหายใจลึกและก้าวเดินต่อ โลกภายนอกยังคงวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ใจเธอเย็นสงบและตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิต และจากวันนั้นเธอไม่เคยมองโลกด้วยสายตาเดิมอีกเลย